อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะในบ้าน คุณเคยโดนน้ำร้อนลวกไหม หรือเห็นคนใกล้ตัวถูกไฟไหม้ วันนี้เราจะมาบอกวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องเพื่อช่วยชีวิตและลดการบาดเจ็บอย่างปลอดภัยค่ะ การโดนน้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้ มักเกิดจากอุบัติเหตุในครัว เตาแก๊ส เครื่องทำน้ำร้อน หรือแม้แต่การเล่นของมีไฟ เช่น ประทัดหรือเทียนวันเกิด สิ่งที่ควรทำทันที ขั้นตอนที่ หนึ่ง รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดอุณหภูมิห้อง เปิดน้ำให้ไหลผ่านบริเวณที่โดนลวกนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อช่วยลดความร้อนและบรรเทาอาการปวด ขั้นตอนที่ สอง ถอดเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่แนบกับแผล เช่น นาฬิกาแหวน หรือเสื้อผ้าที่เปียก ถ้าถอดได้โดยไม่ทำให้เจ็บมากขึ้น ขั้นตอนที่ สาม ปิดแผลด้วยผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซหลวมๆ ห้ามทายาสีฟัน น้ำปลา หรือของแปลกๆ บนแผลเด็ดขาด ขั้นตอนที่ สี่ ให้ผู้ป่วยพักในที่อากาศถ่ายเท และดื่มน้ำถ้าไม่คลื่นไส้ เพื่อป้องกันอาการช็อกและขาดน้ำ ขั้นตอนที่ ห้า รีบนำส่งโรงพยาบาล สิ่งที่ห้ามทำ หลายคนเข้าใจผิดและทำให้แผลแย่ลง ลองดูสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด ห้ามใช้ยาสีฟัน น้ำปลา แป้งโรยแผล ห้ามเจาะตุ่มพุพอง ห้ามปิดแผลแน่นเกินไป ห้ามปล่อยผู้ป่วยไว้คนเดียว สรุปสั้นๆ ให้จำง่าย จำไว้ว่า เย็น ถอด ปิด พัก ส่ง เย็น ล้างแผลด้วยน้ำเย็น ถอด เสื้อผ้า เครื่องประดับ ปิด แผลด้วยผ้าสะอาด พักนอนนิ่งในที่โปร่ง ส่ง รีบนำส่งแพทย์ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้อง อาจช่วยชีวิตใครสักคนได้ในวินาทีสำคัญ อย่าลืมนำความรู้นี้ไปบอกต่อ และหากมีข้อสงสัยรีบปรึกษาแพทย์เสมอค่ะ รู้ไว้ช่วยได้